ฮะเอาไหน ลักเก็ตให้น้องหนึ่งอันแล้วหนูเอาไหน ฮะ
มัน140ป่ะ มันไม่มีนักเก็ตอ่ะ
เอาชุดไหน ชุด129คืออะไร
ไหน มันไม่มีนักเก็ต
หืม
มันไม่มีนักเก็ต
เอาก็ลักเก็ตสั่งให้น้องอีกชุดหนึ่ง
อ๋อเหรอ
นู่นใช่ไหมลักเก็ต
งั้นเอา129นะ
ลักเก็ตคือชุด เอาอะไรของปั๊บเอาลักเก็ตใช่ไหม
เอาชุดนี่ดิ ชุด99กับ129กลายเป็นเท่าไหร่ อันนี้มีนักเก็ตเออ หุ้ย แกเอาเอง
พี่มิวกี้กำลังจะไปซื้อไก่นะครับให้น้องปุ๊บปั๊บนะครับ อันนี้คืออยู่ที่ KFC เซ็นทรัลโคราชนะครับ พี่มิวไปสั่งให้น้องครับสั่งไก่ นะครับ
ไปสั่งแม่
มาแล้วมาแล้วปั๊บ
สั่งช้อนมาให้เรากับส้อม
นี่ไง
เออมาแล้วมาแล้วครับ
โอ้ อืม
อืม
เอาเลย
อืม
นะพี่มิวอ่ะลุงนั่ง
อ้าว
อืม อืมนะพี่มิว
อ้าวกินเลย
ของหนู
เออของหนูเหรอลูก
หกหก
อึ๊บ
เอาของเล่นใส่กล่องไว้ดิ
ไม่
อ้าวพี่กี้เอาน้ำจิ้มไหนอ้าว
ใส่ป๊อก
ไม่น้ำจิ้มเหรอพริก ไม่เอาพริก
อืม
ไม่เอาพริก
มะเขือเทศเอาไป
ปั๊บได้น้ำจิ้มยัง
ไม่เอาน้ำจิ้ม
เอาคนอะไรไม่เอาน้ำจิ้ม หก
เออเข้ามาเถอะไม่เป็นไรหรอก
เอากินกินกินไปกินไป จิ้มไหมไม่จิ้ม
อืม
แม่ไก่โหลนน่ะ
อ่ะ
ไก่หล่น
น่าเอา ไก่หล่นก็หล่นเด้ทำไงได้ล่ะ
อืม
ไม่ต้องกิน
อืมไก่หล่นก็ไม่ต้องกิน
เอากิน
จับมือเลยจับเลย อืมอ้าว
เผ็ดไหมกี้เนี่ย น่าเอากี้กัดเนี่ย
นะ
พ่อจะกินแต่กระดูกนะ
อืม พ่อ
อืม
ข้าวเหนียวมา
เดี๋ยวพ่อจะไปกินส้มตำ
อืม
ข้าวเหนียว
กินส้มตำแซ่บๆกับขนมจีน
อืม ใช่เดี๋ยวให้เด็กกิน อันนี้ไปก่อน
อ่ะเข้ากินเลย
เอาหนูเอาเนื้อพ่อจะเอากระดูก
ไม่ กินหมดนี่ไงล่ะ
ให้ลุงเนี่ย อันนี้ อันเผ็ดเนี่ยของมันไอของ อันเผ็ดนี่ของเราละ อืม
อะไรเนี่ย
อืม
ต้องการ มาลุ้นกันดีกว่า มาลุ้นกันดีกว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ
ท่านแพง
อืม
เอาแม่ดูนี่มันเล่นยังไง
ยังไง
เนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวก็หกอีก เอากินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นโอ้
เยอะเยอะ
อันไหนเผ็ดอันนี้เหรอ
เออ
เอาแล้วปั๊มมันไม่กินเหรออ๋อมันกินแต่อันนั้น
ปั๊บมันกินแต่อันนั้นเออ
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดเหมือนกัน
อ้าว
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดแต่เผ็ดสำหรับปั๊บ
แต่เผ็ดมันเผ็ดสำหรับปั๊บ
อืม อืม ไม่เผ็ดหรอก
เผ็ดสำหรับไอ้อ้วน วันนั้นซื้อให้มันนะ6 ชิ้น2 กล่อง
อืม
มันกินคนเดียวหมดคิดดู
อืม
มันไปสะสมอยู่ตรงแก้ม
ฮะ
มันก็ไปสะสมอยู่ตรงแก้ม
เออ มันกินเข้าไปได้ยังไง
ปั๊บดูปั๊บ ปั๊บ
ครับเนี่ยข้าวมันกินแต่แบบนี้เนี่ย
ปั๊บ
แต่ว่ามันไม่ใช่
ปั๊บทำรู้ไหม
มันไม่ใช่ KFC หรอกมันเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่ง
ปั๊บ ปั๊บ
อืม
ปั๊บรู้เปล่านะที่เขากินอ่ะมันอยู่ตรงแก้มเขาหมดแล้ว
อืมอันนี้เผ็ดเหมือนกัน
จับแก้มทำไม
แต่มัน ป้ามาลูก วิงแซ่บ อืม ครับ เอาลงไป
อืม
นี่
อืมอืม
เฮ้ย นี่น้องเด็กผู้ชายเนี่ยทำไมไม่
เดี๋ยวพี่เขามาตีเดี๋ยวพี่เขามาตี
ปั๊บพี่เขามาแล้วนะ ทำไมดื้ออย่างนี้พี่บอก นั่งลงกินดีๆ เฮ้ย
ใช่ไหม
จับดีจับดี คนมันยังไม่มาหรือมันยังไงวะทำไมที่มันเงียบๆวะเนาะ
ยังไม่มา
ทุกทีตรงนี้เนี่ย
เขาน่าจะไปอยู่ชั้นสี่กัน
ขนาดมีงานนั่น
ไม่ว่าเขามาบ่ายๆอะ
อืม
เขาบ่าย
มือเลย
หรือว่าจะใส่กล่องกลับบ้านเลย
อืมใส่กล่องกลับบ้านเลย
แล้วมันใส่กล่องทำไมล่ะ เฮ้ยอันนี้มีใครกินไหมเนี่ย
ไม่มีเอาเลย ไม่ชอบเนื้อชอบแทะกระดูกไง
อันนี้เป็นต้นตำรับเนี่ยอันนี้สูตรต้นตำรับ
เอออันนี้อร่อย
แป้งน้อย
อะไร
กว่าอันนั้นอร่อยกว่าลูกลุงว่าอันนั้นอร่อย
อันนี้อร่อย เอาไหม
อ่ะ
เนี่ย
เออลองดูมันเป็นเนื้อลุงว่าอร่อย
มันเป็นเนื้อล้วน
แต่ลุงชอบแทะกระดูกไง
เป็นหมาเหรอ
อุ้ย
เป็นหมาเลยแทะกระดูก
แรงอ่ะปุ๊บ
หมาปั๊บมันอะ
ปั๊บไม่เอานะไม่พูดแบบนี้ลูก
ทำไมลุงเจ้ากระดูกอ่ะ
อืม
เออต้องถามแบบนี้สิลูก
มันก็ไม่ได้หมามันก็ไม่ได้
เป็นหมา
มันมีเอ็นไงลูกมันมีเอ็นมีอะไรกรุบกรุบไง
ชอบ
นั่งดีๆเดี๋ยวพี่เขามาเอาคืนนะ
นั่นไหน
นี่แหละ
อืม
อืม เอาปั๊บ กระแทกปากไปแล้ว โอ้โหนี่เป็นของ
ร้อนๆใช่ไหม
อืมไม่เอา อืมเอา
กระดูกนะ อ่า
นั่นแหละของอร่อยด้วยนะแบบนี้
กระดูก
ชุบ อ่ะ
โอ้ร้อนจริงๆเลย
ร้อนปั๊บปั๊บ นี่ค่ะ จัดไป ซอสพริกเถอะจะอร่อย มันไม่เผ็ดมาก
เพิ่มเหรอ อืม อืมพ่อเอาแต่กระดูก โอ้โหร้อน
เอาไปทั้งอันเลย
เออพ่อไม่กิน
น่ะนะแม่มันเล็กน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอก
เอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยไม่ต้องไหนมันทุเรศ
จะเอาเนื้อไว้ จะเอาเนื้อไว้
ก็ไม่กินเนื้อ
อ้าว